I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it all. Need a handout, I already stand out. Starting to advance now, ready to.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่แรสกันนะครับทุกคนหรือว่า raz หรือว่ามวยนะครับผม และนี่ก็จะเป็นเซตไอเทมรุ่นพลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับเซตไอเทมเซตเนี่ยจะเป็นเซตไอเทม damage นะครับผมไม่มีตัดเลือดนะครับ เพราะว่าเกมเนี่ยผมไม่ต้องใช้ตัดเลือดนะครับ ฝั่งนู้นเนี่ยไม่ค่อยมีตัว sustain โหดๆแล้วผมต้องการ damage burst ที่รุนแรงนะครับผมอย่างเช่น combo ชุดเดียวตายอะไรเลยเงี้ยผมก็เลยรีบขึ้นมงกุฎมาเลยนะครับผมแล้วก็รีบไปขึ้นเจาะเกราะเลยนะครับแต่ถ้าเกมไหนเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีพวกตัว sustain มีตัวดูดเลือดอย่างเช่นริปเปิลโอเมนอาเลน ไอพวกตัว sustain ทั้งหลายนะครับผมหรือว่าตัว heal อย่างเช่นเปน่าอะไรเงี้ยยังไงแรดก็ต้องออกตัด heal นะครับโอเคยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลาที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผมโอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการเล่นแรดนะครับผมมีคนขอเข้ามานะครับให้ผมสอนเทคนิคการเดินเกมของแรดนะครับผมก็จะพูดไว้ในเกมนี้เลยนะครับเวลาที่ผมเล่นแรดเนี่ยผมชอบเดินแบบไหนชอบเดินทำอะไรนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับแรดเนี่ยมันเป็นตัวละครที่เก่งเรื่องการ gank แล้วก็การดักฆ่ามากๆเลยนะครับถ้าเกิดมี roam ที่เป็นตัวช่วยด้วยเนี่ยอย่างเช่นพวก roam knock up roam stun ให้เนี่ย อุ๊ย โอ้โห ช็อตนี้ ผมต้องแฟดออกว่ะ ไม่ใช่แฟดดิ flick โอ้โห โอ้โห อารัมช่วยผมเคลียร์ได้ไหม โอเค อารัมเพื่อนรัก โอเค wave นี้เรากลับก่อนนะทุกคน ดีนะ อารัมเขายังแบบอยู่เคลียร์ช่วยผมนะ ไม่งั้นเนี่ยผมต้องกลับฟรีๆนะ เวล1แล้วก็จะแบบไม่มีเวลเล่นเลย โอเค เรามาพูดกันถึงเรื่องการเดินเกมของแรดกันต่อนะครับผม เวลาผมเล่นแรดเนี่ยผมจะชอบเดินไปทำเลน offlane นะครับผมถ้าส่วนใหญ่นะ เพราะว่า เลน offlane เนี่ยมันทำง่ายเพราะว่าเขาอยู่คนเดียวนะครับผม แต่ว่าจังหวะเนี้ยผมจะเดินล่างนะ เพราะว่าข้างล่างเรามีบวกแล้วอะผมอยู่ใกล้ล่างมากมากกว่าเลนบนนะ เลนบนไม่มีบวกนะครับผมช็อตนี้เราก็มาเก็บงานนะครับผมสอยไปง่ายๆ แล้วก็หาเบลได้อีกหนึ่งตัวนะครับผม โอเค เจอ ต่อยออกนะครับผมไม่ต้องเข้าไปอยู่แช่นะ ให้ไปโอเทต่อแล้วเราก็ค่อยกลับไป last shot นะครับผม โอเคเราก็ warp นะ แรดเนี่ยมันเป็นตัวที่ถ้าเกิดได้ฆ่าเนี่ยมันจะมี impact กับเกมมากๆเลยนะ ถ้าเกิดเรา combo ตายเดินไปตรงไหนก็ได้ kill เนี่ยเขาก็จะเริ่มกลัวแล้ว ถ้าเกิดเราหายออกจากเลนเนี่ยเขาก็จะแบบว่าไม่ค่อยกล้าเดินผ่านพุ่มเยอะหรือแบบเอ้ยระวังนะเดี๋ยวแรดมันมา gank นะอะไรประมาณนี้นะครับผมต่อยไปครับผมต่อยนวดไปต่อยนะเขาเปิด ulti เราก็ถอยนะ แต่ถ้าผมมี ulti เนี่ยผมอาจจะฆ่าเขาได้นะครับผมแต่อันนี้ผมไม่มีนะมันก็อาจจะต่อ combo ไม่ได้นะผมเราก็เล่นแค่แบบไม่ต้องเล่นสุดนะเล่นแค่แบบน่ารำคาญให้พอแบบให้เขาแบบน่ารำคาญนะ mage เขาเวล4แล้วว่ะแต่ผมยังเวล3อยู่เลยเพราะว่าผมอาจจะ พลาดไป wave หนึ่งหรือเปล่าหรือมีคนมาดูดอ๋อใช่มีคนมาดูดผมนะครับ โอเคแรดเนี่ยมันก็ไม่ใช่ตัวที่เคลียร์เลนช้านะแต่ถ้ามันเจอกับอิกกี้เนี่ยมันต้องยอมให้อิกกี้เคลียร์เลนก่อนนะเพราะว่ามันจะเข้าไป เคลียร์เนี่ยมันก็จะเจ็บมากๆเลยอะ โอเคเลนล่างเนี่ยเราก็มาปิดนะครับผมตอนนี้ ผมหา โอเค ulti เลยทุกคนจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะเผื่อเขาจะมางัดผมแล้วผมเจ็บเยอะ เอาต่อเนื่องครับผมสวย โอเคถือว่าผมมีส่วนร่วมกับเกมไป4ตัวแล้วนะครับผม ค่า3 assist 1นะคือเราอะพยายามเดินเยอะๆอย่างที่ผมเคยบอกไว้นะเล่นแรดเนี่ยเราต้องเดินเยอะๆนะครับผมเดินตรงไหนที่ใกล้ fight เนี่ยเราเดินไปเลยเพราะว่าแรดเนี่ยสามารถเดินแป๊บเดียวก็ถึง fight แล้วช็อตนี้มาเนี่ยเห็นปะ ข้างบนมีบวกเราก็เดินมาเลยเราไม่ต้องไป เสียเวลาลังเลนะครับว่าเราจะต้องไปเดินทำล่างอยู่ตลอดเอ้ยไปเล่น3ล่างอยู่ตลอด เพราะว่า meta แต่ตอนนี้ mage เขาเล่น3ล่างนะแต่ว่ามันไม่ใช่แรดนะครับผมแรดเนี่ยมันไปเล่น3ล่างเนี่ยมันก็ไม่ค่อยคุ้มนะมันก็แค่ไปต่อยไปต่อยไปต่อยอยู่งั้นนะแล้วที่ผมไม่ไปเล่น3ล่างเนี่ยเพราะว่า roam อะ roam เราเป็นอารัมอะ อารัมไม่มี skill เกี่ยวเลยไม่มี skill จับเลยผมเหมือนว่าผมไปรอต่อยฟรีอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผม เคลียร์เลนแล้วผมก็ดักพุ่ม ดักพวกตัวที่อย่างเช่น offlane เคลียร์บนเสร็จแล้วใช่ปะเขามีสิทธิ์ที่จะเดินมากลางแล้วก็ไปเติมเลนล่างนะผมก็อาจจะดักต่อยซูเปอร์แมนสักครึ่งหลอดนะครับผมเวลาเขาไปเติมเนี่ยเขาก็เติมช้าแล้วเขาก็เติมแบบเลือดไม่เต็มนะครับผมแล้วก็เลนล่างฝั่งเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะได้เปรียบอยู่ช็อตนี้ผมเลยยังไม่เดินไปล่างผมก็เลยจะดักก่อนนะครับ โอเคประมาณนี้เนาะ เนี่ยอย่างเงี้ยคือ ตอนเนี้ยป้อมล่างแตกแล้วเราก็ต้องดักเลนบนต่อเนี่ยซูเปอร์แมนเดินมาบ้าแต่ผมต่อยไม่โดนนะครับผม <laughs> เนี่ยต่อยบาด้าไม่บาด้าเห็นผมก็คือโยกหลบโอ้โหผมโดน stun ไปทุกคน เพื่อนเราจะเคลียร์มังกรเล็กนะ เราก็ เข้าไปต่อยหนึ่งทีดีนะบาด้าไม่งัดผมนะเมื่อกี้นี้ผมตำแหน่งไม่ดีนะ ต่อยไม่โดนก็ไม่เป็นไรขยันต่อยไปนะขยันออกหมัดแย็บนะครับผม โอเค ไม่โดนอีกแล้ว <laughs> เหมือนจะได้ป้อมกลางปะดอกนี้โดนละ แล้ว Boomstick เนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะ buff มาเพื่อแรสเลยนะ เฮ้ยช็อตนี้ได้ไหม ไม่อยาก flick เข้าไปว่ะทุกคนถ้า flick เข้าไปเนี่ยก็ไม่รู้จะฆ่าได้หรือเปล่านะเพราะว่ามีคนมาซ้อนนะครับอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้นะ Boomstick เนี่ยค่อนข้าง buff มาให้แรสนะเพราะว่ามันบวกความเร็วเคลื่อนที่มีอีก 5% แล้วแรสเนี่ยต้องออกทุกเกมไปแล้วแล้วแรสมันเป็นตัวที่ต้องเดินไงต้องเดินเคลียร์เดินเคลียร์เดินเพราะงั้นอ่ะ Boomstick ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากๆแบบมันทำให้แรสเก่งขึ้นมากๆเลยนะ การที่แรสเดินเร็วเนี่ย บวกกับเราเอา rune Spirit มาด้วยเนี่ยก็เท่ากับว่าเพิ่มความเร็วโจมตีไป 15% เลยนะครับผมวิ่งเร็วมากๆเลยนะ วิ่งไล่ต่อยนี่ค่อนข้างง่าย ผมต้อง poke เขานะ อุ๊ยผมเดินหลุดออกไปว่ะโอ้โหผมกดแต่อีกโอ้โหช็อตนี้ต้องออกยาวทุกคนโดนฝังว่ะแต่ว่าผมยังมีตัวแข็งอยู่นะเดี๋ยวผมกดตัวแข็งรัวๆ ตัวแข็งเรียบร้อย โอเค skill หนึ่งมาต่อยไปหนึ่งที dash ออกทุกคน โอเคผมว่าผมน่าจะรอดละช็อตนี้ ยังไงดีโหรอดได้ไงวะเนี่ยทุกคน <laughs> มันดูไม่น่ารอดแต่ก็รอดว่ะ เฮียรอดแล้วยังเอาเยอะอยู่ยังเอาเยอะอยู่ เคลียร์กลางก่อนแล้วกันแล้วค่อยกลับบ้านนะยังไงเงินก็สำคัญโอเค เลนล่างมีบวกนะทุกคนเราก็ไปล่างนะ มันโอเคไม่มีบวกละเราก็ดักนะทุกคนแต่เขาเห็นผมนะ ว่าผมเดินเข้ามาเห็นปะซูเปอร์แมนกระโดดเลย เพราะว่าเขาเห็นจาก creep กลางนะเราไม่ได้เคลียร์ creep กลางก่อนแล้วค่อยดักนะครับผม หานะ มีคนตีตัวเล็กอยู่นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะเคลียร์กลางนะแล้วเราก็เลือกเดินนะว่าตรงไหนมันจะมี fight หรืออาจจะไปผมว่าดักแถว blue เขาดีกว่านะผมว่ามันน่าจะเป็น play ที่ดี ซูเปอร์แมนมาทุกคนผมต้องปิดให้เพื่อน ต่อยไปหนึ่งหมัดต่อยไปหนึ่งหมัด โอเคสวยแล้วได้มังกรใหญ่มานะก็ได้ buff นะทุกคน buff ค่อนข้างดีอะเผาเรื่อยๆอะผมค่อนข้างชอบนะ ถ้าเราไปยึดพุ่มหน้าได้เนี่ย มันก็จะเสี่ยงอ่ะเพราะว่าเขาอาจจะมีคนเข้าไปแอบอยู่ ข้างบนเหมือนจะมีบวกปะ โอเคตามมาช่วยเพื่อนก่อนนะแล้วค่อยกลับไปเคลียร์ creep นะ โอเค เหมือนป่าเราจะมาเคลียร์ creep ให้ ต่อยเข้าไปสวยโอ้ยต่อยแรงอยู่นะ ถึงจะเป็นแท้งก็เหอะเอ้ยอะไรอะแหลมเหรอแหลมเหรอแหลมเหรออยู่ๆก็มาไถผม dash ออกอยู่แล้ว อุ้ยมีเพื่อนเราจับว่ะสวยดิ เล่นงามเล่นงามเพื่อนรัก ต่อยเข้าไป ความได้ไหมต่อยไปหนึ่งหมัดโอ้โห <laughs> ต่อยโคตรแรงทุกคนจังหวะนี้คือเรายืนกลางเนี่ยเราฟรีนะแรดไม่สามารถตีป้อมได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราทำได้ก็คือ ลงมาเคลียร์ wave ล่างนะครับผมก็ดูจาก minimap นะ wave ล่างมันชนเนี่ยเราก็มาเคลียร์นะ เราแบบเราอย่ายืนฟรีอ่ะ เราต้องทำประโยชน์ให้ทีมอ่ะ ผมน่าจะดักได้หนึ่งคนนะถ้าเกิดเป็นถ้าไม่ใช่แท้งอ่ะโอเคสวยเรียบร้อยเอาเป็นหนึ่ง combo เรียบร้อย ตายคาที่ ค่อนข้างที่จะแรงแล้วนะตอนนี้ตัวเรา ผมว่าช็อตนี้เราน่าจะจบเกมได้เลยว่ะ เพราะว่าป่าเขาไม่อยู่นะ แล้วแบบอารัมเนี่ยผมว่าจับในป้อมเนี่ยตายหนึ่งตัว อารัมจับไหม จับไป จับใครไปก็ได้ เออ นั่นแหละสวย ซูเปอร์แมน เรียบร้อย โห มาเดลาวิลยิงเหรอ ลาวิลยิงเหรอ ลาวิลยิงเหรอ เหลือแค่เบลดัมตัวเดียว เหลือแค่เบลดัมตัวเดียว งัดหน้าเข้าไปหนึ่งที โอเค ผมเล่นไม่ได้แล้วนะ โอ้ผมรอดอีกแล้วทุกคน เหลือแค่ไบค์ว่ะ ถ้าเกิดฆ่าไบค์ได้ก็คือ GG อะ โอเค เดี๋ยวผมกลับ โอเค เพื่อนเราจบได้ไปทุกคน โอเคสำหรับแนวทางการเล่นแรดก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือว่าอยากให้ผมทำตัวเองเนี่ยก็บอกผมได้นะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้น ก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม